JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูทิพย์อีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงลูกเสือและเนตรนารีของเรานั่นเองนะคะ ชั่วโมงลูกเสือของเรานั้นนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ การสำรวจนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ในเรื่องนี้ก็คือ 1 เลย เด็กๆสำรวจและบอกที่ตั้งของสถานที่สำคัญ ในท้องถิ่นที่ใกล้เคียงกับตนเองได้นะคะ หรือ 2 นะคะ บอกวิธีการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ตำรวจหรือหน่วยดับเพลิงนะคะ มาดูข้อที่ 1 กันนะคะ การสำรวจและการเยือนนะคะ การสำรวจและการเยือนในท้องถิ่นมีสถานที่ต่างๆมากมาย ซึ่งสถานที่แต่ละแห่งมีความสำคัญต่อคนในท้องถิ่น ลูกเสือสำรองจึงควรรู้จักการสำรวจและเยือนสถานที่ใกล้เคียง เพื่อทำความรู้จักเกี่ยวกับลักษณะและวิธีใช้บริการสำหรับการสำรวจนะคะ หมายถึงการค้นหาหรือค้นพบสิ่งที่ยังไม่เคยพบเห็น เพื่อศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งนั้น ถ้าเป็นสถานที่ต้องค้นหาว่าในท้องถิ่นของเรานะคะ มีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาและความสำคัญของสถานที่นั้น การเยือนหมายถึงการไปเยี่ยมเยือนสถานที่ที่เราค้นหาหรือค้นพบแล้ว เพื่อศึกษาและรวบรวมรายละเอียดต่างๆนะคะของสถานที่นั้นค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆดูที่หน้า 73 ค่ะ สถานที่ในท้องถิ่นนะคะ สถานที่ในท้องถิ่นที่ควรไปสำรวจนั้น ได้แก่ 1 นะคะ ที่พักอาศัยของบุคคลสำคัญในท้องถิ่น อย่างเช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลนะคะ เด็กๆต้องรู้จักสถานที่ เหล่านี้นั่นเองนะคะ 2. สถานที่ราชการ เช่น โรงเรียน สถานีตำรวจ สถานีอนามัย โรงพยาบาล สถานีดับเพลิง การประปา และก็ไปรษณีย์ค่ะ ต่อไปนะคะอันดับที่ 3 สถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาอย่างเช่น วัด โบสถ์ มัสยิด ศาลเจ้านะคะ แล้วก็อันดับที่ 4 สถานที่ท่องเที่ยว หรือสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ 5. โบราณสถานพิพิธภัณฑ์ ศูนย์การเรียนรู้นะคะสำหรับที่ 6 ก็คือ สถานีบริการต่างๆ เช่น ท่าเรือ สถานีขนส่ง ธนาคาร สถานีโดยสาร สถานีรถไฟ ท่าอากาศยานนะคะหรือสถานที่ต่างๆนะคะที่นักเรียนควรจะรู้จักนะคะเขาบอกว่าลูกเสือสำรองนะคะ ยกตัวอย่างสถานที่ในชุมชนของตนเอง มาคนละ1สถานที่นะคะ ต่อไปค่ะ 1.2 นะคะ วิธีการสำรวจสถานที่ของเรานะคะ 1 เลย เราต้องทำอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็คือกำหนดสถานที่ที่ต้องการที่จะสำรวจใช่ไหมคะ 2. กำหนดหัวข้อและรายละเอียดต่างๆ ที่ต้องการสำรวจเช่น 1. ชื่อสถานที่และที่ตั้ง 2. ลักษณะของสถานที่ 3. ประโยชน์หรือความสำคัญของสถานที่นั้นนะคะ 3. จัดเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในระหว่างการสำรวจให้ครบถ้วน 4. เดินทางไปสถานที่ที่ต้องการสำรวจด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ 5. ทำแผนที่และบันทึกสิ่งต่างๆนะคะ ที่เราพบเห็นตามหัวข้อที่ต้องการสำรวจนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่ 6 บอกว่าซักถามสิ่งที่สงสัยด้วยคำพูดที่สุภาพไพเราะการสำรวจสถานที่อย่างถูกวิธีนะคะ จะทำให้ลูกเสือสำรองได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะ เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ และเป็นที่ชื่นชมแก่ผู้ที่พบเห็นนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆอยู่ที่หน้า 75 นะคะ เขาบอกว่า ข้อที่2นะคะ การขอความช่วยเหลือนะคะเขาบอกว่าอย่างเช่นลูกเสือสำรองแต่ละหมู่แสดงบทบาทสมมติขณะเกิดเหตุฉุกเฉินพร้อมบอกวิธีการขอความช่วยเหลือว่าเด็กๆจะขอความช่วยเหลืออย่างไรนั่นเองนะคะเรามาดูกันค่ะการขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะที่เกินความสามารถที่ลูกเสือสำรองนั้น จะช่วยเหลือได้นะคะให้รีบแจ้งผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้นะคะที่สุดทราบนะคะเพื่อ ให้การช่วยเหลือต่อไปหรือลูกเสือสำรองอาจปฏิบัติดังนี้นะคะ1เลยเมื่อเกิดอุบัติภัยนะคะเช่นไฟไหม้น้ำท่วมฉับพลันให้โทรแจ้งหมายเลขโทรศัพท์191หรือหมายเลขโทรศัพท์ของหน่วยงานนะคะที่ลูกเสือสำรองได้ทำการสำรวจมาแล้วนั่นเองนะคะเช่นสถานีตำรวจสถานีดับเพลิงนะคะโรงพยาบาลต่างๆนะคะหรือ2เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะเช่นรถชนกันรถจักรยานยนต์ล้มเรือล่มมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะให้โทรแจ้งที่หมายเลขโทรศัพท์1669นะคะแพทย์เคลื่อนที่หรือหมายเลขโทรศัพท์ของสถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลนั่นเองนะคะเขาบอกว่าถ้าลูกเสือสำรองนะคะหลงทางหรือไม่มีโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะควรสอบถามเส้นทางกับคนในท้องถิ่นโดยนะคะพูดจาด้วยถ้อยคำที่สุภาพแล้วก็แสดงกริยาที่อ่อนน้อมนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเรามาดูกิจกรรมการสำรวจกันนะคะข้อที่1เลยเขาบอกว่าลูกเสือสำรองนะคะแต่ละหมู่เลือกไปสำรวจสถานที่สำคัญ1สถานที่ในท้องถิ่นของเรานะคะจากนั้นนะคะร่วมกันบันทึกผลการสำรวจนะคะแบบบันทึกผลการสำรวจของเรานะคะ1เลยมีชื่อสถานที่นะคะประโยชน์คืออะไรของสถานที่นั้นนะคะ แล้วก็แสดงสถานที่ตั้งพอสังเขปนะคะก็คือให้เด็กๆวาดรูปนั่นเองนะคะข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะเรามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอย่างไรแล้วข้อที่2บอกว่าลูกเสือสำรองนะคะอธิบายวิธีการขอความช่วยเหลือที่ตนเองสามารถทำได้นั้นอย่างไรนั่นเองนะคะสำหรับครูทิพย์นะคะก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคนอาจจะสำรวจแต่ละที่ที่แตกต่างกันบางคนอาจจะสำรวจสถานที่ สถานีตำรวจสถานีดับเพลิงนะคะสำหรับตัวอย่างที่ครูทิพย์นำมาให้เด็กๆดูวันนี้นะคะก็คือ สถานที่ที่คุณครูสำรวจนะคะก็คือโรงพยาบาลเวชพัฒนานะคะประโยชน์ทำไมถึงเลือกสถานที่นี้นะคะก็คือรักษาผู้ป่วยทุกคนนะคะอันนี้ก็คือแผนที่ของคุณครูนะคะที่คุณครูวาดมาพอสังเขปนะคะลูกสำหรับข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ของโรงพยาบาลนะคะโดยตรงได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับข้อที่2บอกว่าลูกเสือสำรองอธิบายวิธีการขอความช่วยเหลือที่ตนเองสามารถทำได้ได้อย่างไร ข้อที่ 1 เลยนะคะก็คือบอกผู้ใหญ่ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ 2 โทรแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ 191 หรือหน่วยงานที่ไปสำรวจมาแล้วนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ ต่อไปนะคะเราไปทำแบบทดสอบประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 พร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะอยู่ที่หน้า 77 นะคะ เขาบอกว่าลูกเสือสำรองใช้ดินสอระบายลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะให้เต็มวงนั่นเองนะคะข้อที่ 1 บอกว่าการสำรวจนั้นหมายถึงอะไร การสำรวจหมายถึงอะไร 1. การไปเยี่ยม ญาตินะคะ 2. การเดินเท้าไปโรงเรียน 3. การค้นหาสิ่งที่ต้องการเรียนรู้ เด็กๆว่าการสำรวจหมายถึงอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วค่ะ การสำรวจของเรานั้นหมายถึงการค้นหานะคะสิ่งที่ต้องการรู้นะคะ มีลักษณะอย่างไรมีความสำคัญอย่างไรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่2บอกว่าการเยือนในข้อใดถูกต้องที่สุดนะคะ 1. การไปเยี่ยมเยือนบุคคลและสถานที่ต่างๆ 2. การไปถ่ายนะคะภาพกับดอกไม้ 3. การไปให้อาหารปลาที่วัดติ๊กตอกติ๊กตอกข้อไหนคะเด็กๆใช่แล้วค่ะข้อที่1นั่นเองนะคะการไปเยือนนะคะเพราะการไปเยือนหมายถึงการไปเยี่ยมเยือนบุคคลหรือสถานที่ต่างๆนั่นเองค่ะต่อไปนะคะข้อที่3นะคะข้อที่3บอกว่า สถานที่ใดที่ลูกเสือสำรองควรจะไปสำรวจนะคะ1เลยบ่อนการพนัน 2 สถานีดับเพลิง 3 ร้านจำหน่ายสุรา ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะคำตอบก็คือสถานีดับเพลิงนั่นเองนะคะเพราะสถานีดับเพลิงเป็นแหล่งหาข้อมูลเกี่ยวกับการดับเพลิงได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆนั่นเองค่ะ ละค่ะต่อไปนะคะข้อที่4ค่ะว่าสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาคือข้อใดนะคะ 1. สถานีอนามัย 2. สถานีขนส่ง 3. มัสยิดข้อไหนคะเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มีคนตอบมาแล้วนะคะก็คือหมายเลข 3ของเรานั่นเองนะคะก็คือมัสยิดนะคะมัสยิดนะคะหมายถึงเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของอิสลามนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะข้อที่5นะคะบอกว่าข้อใดคือสถานที่ราชการนะคะ1เลยธนาคาร2บ้านของกำนัน3สถานีตำรวจข้อไหนคะเด็กๆติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือสถานีตำรวจนั่นเองนะคะเพราะสถานีตำรวจคือสถานที่ราชการแห่งหนึ่งที่รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนนั่นเองค่ะต่อไปนะคะแบบทดสอบข้อที่6ของเรากันค่ะ ข้อที่6บอกว่าถ้าลูกเสือสำรองต้องการส่งจดหมายหรือพัสดุควรไปที่ใดคะ1ธนาคาร2สถานีขนส่ง3ที่ทำการไปรษณีย์ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก มีคนตอบมาแล้วนะคะว่าที่ทำการไปรษณีย์นะคะเพราะที่ทำการไปรษณีย์เป็นสถานที่จัดส่งจดหมายหรือพัสดุนั่นเองนะคะ เอาละค่ะต่อไปนะคะ ท่าอากาศยานนะคะตรงกับข้อใด 1 สถานที่จอดรถประจำทาง 2 สถานที่ขายน้ำมันเชื้อเพลิง 3 สถานที่จอดเครื่องบินค่ะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก คำตอบก็คือหมายเลข3ของเรานั่นเองนะคะเพราะท่าอากาศยานคือสถานที่ลงจอดของเครื่องบินเช่นท่าอากาศยานดอนเมืองนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่8ค่ะ แบบทดสอบเราถามว่าเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ลูกเสือสำรองควรทำอย่างไร 1. โทรแจ้ง 1112 2. โทรแจ้ง 191 3. โทรแจ้ง 1500 ค่ะเด็กๆคิดว่าข้อไหนนะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก มีคนตอบมาแล้วนะคะก็คือ โทรแจ้ง 191 นะคะเพราะหมายเลข 191 ใช้โทรแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่ 9 ของเรานะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุรถชนนะคะคนบนถนนลูกเสือสำรองนั้นควรจะทำอย่างไรค่ะข้อที่ 1 โทรแจ้ง 1669 ข้อที่ 2 วิ่งไปตามเพื่อนข้อที่ 3 อยู่เฉยๆค่ะไม่ต้องทำอะไรติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก มีคนตอบมาแล้วนะคะคำตอบก็คือโทรแจ้ง 1669 นั่นเองนะคะตอบหมายเลข1นั่นเองนะคะเพราะว่า 1669 ใช้โทรแจ้งหน่วยแพทย์ฉุกเฉินนั่นเองค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายของเรานะคะบอกว่าเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเกินความสามารถของลูกเสือสำรองจะช่วยเหลือได้อย่างไรนะคะ1เลยยืนดูเฉยๆ2กลับบ้านไปบอกผู้ปกครอง3แจ้งผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ นะคะว่าจะควรทำอย่างไรนะคะแจ้งผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้เรานั่นเองนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ้ง มีคนตอบมาแล้วนะคะก็คือหมายเลข3นะคะแจ้งผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้นั่นเองนะคะเพราะการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะจะช่วยให้ได้รับความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วนะคะเอาละค่ะวันนี้ฝากเด็กๆด้วยนะคะอย่าลืมถ่ายรูปแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะส่งที่ครูประจำชั้นด้วยนะคะสำหรับวิชาลูกเสือของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย